ด่านชั่งน้ำหนักนะครับ ขาออกจากตัวเมือง ก็จะมีด่านชั่งน้ำหนักโนนสูงอยู่ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้ชั่งจากออกเมืองเข้าไปทางขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ฝั่งขวามือนู่น ฝั่งเข้าตัวเมืองโคราช นะครับ รถก็จอดระดึบเต็มเลยครับ ครับ ด่านชั่งน้ำหนักขาออกจากตัวเมืองโคราช ชั่งโนนสูงนะครับ ยาวเหยียด นู่นฝั่งตรงข้ามนะครับ นู่นฝั่งขาเข้าตัวเมือง ชั่งน้ำหนัก คืนนี้คือ 23 มิถุนายน 68 ประมาณนี้แหละครับ โอ้ย เจ้าอย่าเบียดฉัน อย่าเพิ่งเบียดฉัน เพิ่งมาเบียดฉัน อย่าเพิ่งเบียดฉัน ฝั่งตรงข้าม ขาเข้า ครับ โอเคครับ สวัสดีมาตั้งใช่ครับ 23 มิถุนายน 68 ครับ 21 นาฬิกาตรงครับ 20 นาฬิกา 10 นาที แต่คันนี้ทำไม คันนี้ไม่ได้ชั่งเนี่ย หรือน้ำหนักน้อยเนี่ย ได้วิ่งจวดๆ มาเลย คันนี้ไม่ได้ชั่งเลย ครับ